การพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยเน้นการมีส่วนร่วมของโรงเรียนบัวเชดวิทยา โรงเรียนบัวเชดวิทยา อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่พิเศษ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 มีผู้บริหาร 5 คน ครู 109 คน นักเรียน 1,950 คน ความเป็นมาของการพัฒนานวัตกรรม การประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 2 จากสมศ.โรงเรียนบัวเชดวิทยาไม่ได้รับการรับรองมาตรฐานคุณภาพการศึกษา เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครอง ชุมชน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้ทราบว่า โรงเรียนบัวเชดวิทยานั้นยังสามารถจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา จึงได้มีการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยเน้นการมีส่วนร่วมขึ้น วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาระบบการพัฒนางานประกันคุณภาพภายในของโรงเรียนบัวเชดวิทยา 2. เพื่อนำรูปแบบที่พัฒนาขึ้นมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบัวเชดวิทยา นวัตกรรมที่พัฒนาคือ ระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา โรงเรียนบัวเชดวิทยา ที่ดำเนินการตามแนวทางการบริหารงาน โดยใช้แนวคิดทฤษฎีระบบที่พิจารณาถึงปัจจัยนำเข้า ปัจจัยด้านกระบวนการ โดยในกระบวนการมีการนำ PDCA plus BCW มาบูรณาการเพื่อให้การทำงานมีความเป็นระบบ และบรรลุผลตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ รวมถึงได้พัฒนารูปแบบระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา 6 โรงเรียนเล็กในโรงเรียนใหญ่ ด้วยกระบวนการ PDCA plus BCW วิธีการดำเนินงาน ด้านปัจจัยนำเข้า นักเรียนเป็นตัวป้อนมาจากตำบลต่างๆ ในอำเภอบัวเชดและอำเภอใกล้เคียง ครูมีความมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติงาน เสียสละเพื่อองค์กร หลักสูตรมีการตอบสนองต่อความต้องการของนักเรียน สภาพแวดล้อม โรงเรียนจัดสภาพแวดล้อมที่ดี มีสื่อและอุปกรณ์ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ชุมชน ส่วนมากเป็นสังคมเกษตรกรรม และรับจ้างทั่วไป งบประมาณ มีงบประมาณที่เพียงพอในการบริหารจัดการ กระบวนการ PDCA plus BCW หมายถึง กระบวนการการบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพโรงเรียนทั้งระบบตามวงจรคุณภาพ Deming Cycle หรือวงจร PDCA ประกอบด้วย P Plan เป็นการวางแผนการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายการดำเนินงานที่กำหนดขึ้น D Do เป็นการปฏิบัติงานตามขั้นตอนในแผนงานที่ได้เขียนไว้อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง C Check เป็นการตรวจสอบผลการดำเนินงานในแต่ละขั้นตอนของแผนงานว่ามีปัญหาหรือไม่ A Act เป็นการวางแผนมาตรการในการดำเนินงานปรับปรุงพัฒนาระบบกลไกในการดำเนินงาน ด้านเทคนิค plus BCW ประกอบด้วย B Brainstorm หมายถึงการระดมความคิดในการวางแผนการปฏิบัติงาน C Cooperate หมายถึงการร่วมมือกันในการปฏิบัติงานตามที่ได้วางแผนไว้ W Wrap Up หมายถึงการตรวจสอบมีการสะท้อนผลการปฏิบัติการเพื่อให้ได้ข้อสรุปแต่ละขั้นตอนด้วยกระบวนการ AAR ด้านระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา โรงเรียนบัวเชดวิทยาดำเนินการตามระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา กฎกระทรวง การประกันคุณภาพการศึกษา พ.ศ. 2561 และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์จำนวน 7 องค์ประกอบ โดยมีการตรวจสอบการดำเนินการในแต่ละองค์ประกอบด้วยกระบวนการ PDCA Plus BCW รูปแบบการบริหารงาน 6 โรงเรียนเล็กในโรงเรียนใหญ่ประกอบด้วย โรงเรียนรัตนบงกช ม.1 โรงเรียนบัวขาว ม.2 โรงเรียนบัวหลวง ม.3 โรงเรียนปทุมวิทยา ม.4 โรงเรียนสัตตบงกช ม.5 และโรงเรียนบัวชมพู ม.6 โดยบทบาทของครูในแต่ละโรงเรียนเล็กประกอบด้วย ครูใหญ่ รองครูใหญ่ ครูฝ่ายวิชาการ ครูฝ่ายการเงิน ครูฝ่ายกิจกรรม ครูฝ่ายส่งเสริมความประพฤติ และครูประจำชั้น ด้านบทบาทของนักเรียนในโรงเรียนเล็กมีดังนี้ ประธานนักเรียน รองประธานนักเรียน และนักเรียนในแต่ละโรงเรียน ผลจากการใช้นวัตกรรมทำให้โรงเรียนบัวเชดวิทยามีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ และบรรลุตามค่าเป้าหมายทั้ง 3 ด้าน โดยมีผลการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา ทุกมาตรฐานอยู่ในระดับยอดเยี่ยม ผลงานเชิงประจักษ์ของโรงเรียน รางวัล IQA Award สถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ ปี 2561 จากสพฐ.โรงเรียนมีผลการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 4 อยู่ในระดับดีเยี่ยมทั้ง 3 มาตรฐาน รางวัลชนะเลิศ Best Practice ด้านโรงเรียนที่ส่งเสริมระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา จากสพม.สุรินทร์ รางวัลเหรียญทอง รูปแบบการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ และความสามารถในการทำงานเป็นทีม ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ผ่านกระบวนการบัวเชด PLC Model ในการคัดสรรผลงาน 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปี 2564 ระดับประเทศ จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา โรงเรียนศูนย์ความเป็นเลิศ โครงการความร่วมมือการจัดการเรียนรู้สเต็มศึกษา ระหว่างประเทศไทย และประเทศสิงคโปร์ รางวัลโรงเรียนต้นแบบระดับ Best of the Best การขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอนสเต็มศึกษา ในมหกรรมวิชาการมัธยมศึกษา สพม.สุรินทร์ รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผู้บริหารได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ. โอเบกอวอร์ด รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่น ประจำปี 2564 ผลงานเชิงประจักษ์ของครู รางวัลโอเบกอวอร์ดระดับชาติ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัล Smart Teacher รางวัล Best Practice การเรียนการสอนทางไกล รางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต รางวัลครูสอนดี ผลงานเชิงประจักษ์ของนักเรียน นางสาวพนัชกรแม่นผล และนายอนันตชัยสืบมี ได้รับรางวัลชมเชย การประกวดนักเรียนเพื่อขอรับรางวัลพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และตอนปลาย โรงเรียนขนาดใหญ่ นางสาวพนัชกรแม่นผล นายพงศกรจำนงรัก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การอบรมและแข่งขันสิ่งประดิษฐ์การควบคุมหุ่นยนต์ AI ศิลคอ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬา สพม.สุรินทร์ลีก 2 U15 นางสาวพนัชกรแม่นผล ได้รับรางวัลวิทยุโทรทัศน์แห่งชาติ พิคเนศวร สาขาผู้เป็นแบบอย่างเยาวชนดีเด่น นายอนันตชัยสืบมี ได้รับรางวัลเยาวชนต้นแบบ รางวัลวัฒนคุณาธร รางวัลนคราชนาคา รางวัลเชิดชูเกียรติ บุคคลผู้ทำประโยชน์ด้านการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด และรางวัลมณีนพรัตน์ราชธานีศรีสยาม นักเรียนผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมแข่งขัน To be Number One Idol รุ่น 12 ในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากรางวัลต่างๆ และผลการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 4 จากสมศ.ในระดับดีเยี่ยมทั้ง 3 มาตรฐาน แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ตั้งใจ และทุ่มเทของผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนบัวเชดวิทยา ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เกิดความยั่งยืนตลอดไป